สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ พบกับผมสุขสันต์สอพินแก้ว วันนี้ เรามาพบกันใน ไลฟ์สดของเพจจินตคีตา นะครับ เป็นซีรีส์ยาวภาษาเสียงเพลงวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมอันนี้วันจันทร์ อังคารแล้วสิเนาะ วันอังคารแล้ว เอ๊ะวันจันทร์เนาะ <laughs> ลืมลืมวันลืมคืนวันนี้วันจันทร์เนาะวันเป็นวันหยุดอยู่ เอ่ออ่านตัวโน้ตดนตรีออกเป็นเสียงทำนองเพลงให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับฟังกัน <laughs> เออ ก็เมื่อวานก็ ไปเรื่องราวของ เพลงไม่มีอะไรให้ยึดมั่นเนาะอ่าวันนี้ก็มา ต่อกันอีก เพลงหนึ่งอ่า นะครับ เพลงนี้ วรรณยุกต์ดนตรี สามห้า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 สองสาม สามห้าห้าห้าแปดเจ็ดหก แปดเป็นตัวเขียว อ่าแปลว่าเป็นช่วงสูงนะครับ อยู่ในแถวเลวันนี้อยู่ในแถวเลอ่า สามก็ได้ตัวฟาเลมีฟานะฮะซอลลาลาเป็นห้านะครับ ฟาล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 ามีฟา ฟาลาลาลาเลโดที เลเป็นหนึ่งด้วยก็เป็นแปดด้วยนะครับ แต่วันนี้ไม่มีตัวหนึ่งเลยนะมีตัวแปดอย่างเดียว แต่เมื่ออยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะครับในแถวเลอยู่บนบรรทัดห้าเส้น ถ้าเป็นคีย์ทาง sharp ก็จะได้สอง sharp เห็นเครื่องหมายสอง sharp แปลว่าเป็นแถวเรละอยู่ในคีย์ดี นะครับแต่ถ้าเป็นทางแฟดก็จะเป็นห้าแฟด คีย์ดีแฟด วิธีดูก็คือดูว่าเป็นเครื่องหมาย sharp กี่ตัวหรือเป็นเครื่องหมายแฟดกี่ตัวนะครับ กรณีนี้เป็นตัวโน้ตสำเร็จรูปมาให้แล้วไงสำหรับเราอ่านนะครับ ก็ เราก็รับทราบว่าเห็นสอง sharp คีย์ดีนะอยู่ในแถวเรมา นะครับหรือได้เห็นห้าแฟดก็เป็นคีย์ดีแฟดมาจากแถวเรเหมือนกันถ้าดูเฉพาะตัวโน้ตยึกยือบนบรรทัดห้าเส้นอย่างเดียวเลยท่านที่เคยอ่านตัวโน้ต บรรทัดห้าเส้นมาก็จะทราบดีว่า ว่า มันสอง sharp เป็นคีย์ดีเนาะ แล้วก็จะได้ชื่อของตัวโน้ตตรงกับชื่ออักษรไทยซอนฟา นะครับฟาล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 ามีฟาฟาลาลาลาเรโดที นะครับ เอาละคราวนี้เราก็มา อ่านออกเสียง วรรณยุกต์ วรรณยุกต์นี่พอเขียนเป็นตัวอักษรก็กลายเป็นตัวเลขเลยก็เรียกว่าโน้ตตัวเลข อ่านออกแม่ดาก่อนสมมติว่าเป็นแซกโซโฟน นะครับแต่แต่เครื่องแซกไม่มีก็เลยใช้ปากแทนเครื่องแซกนะครับ สามห้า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 สองสาม สามห้าห้าห้าแปดเจ็ดหก ทำนองจะคุ้นคุ้นหูนะนะครับอ่า อ่าอันนี้ขานเลขวรรณยุกต์เลยขานทำนองอ่าเลขวรรณยุกต์ซะแล้วนะครับอ่ะอ่าเป็นแม่ดาถ้าเป็นแม่ดาก็ดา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  ดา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  นะครับก็ขาน ขานเป็นเพลงที่มีตัวเลขเป็นเนื้อร้อง กับขานเป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องใดๆเลยใช้เสียงดาแทนเสียงแซกโซโฟนไปแล้ว อ่านะครับก็ไป อ่าแถวตัวโน้ตอักษรไทยซอนฟา ฟาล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 ามีฟา ฟาลาลาลาเลโดที เพลงนี้คุ้นคุ้นหูนะครับ พอไปอ่านตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นนะครับ ก็ได้ชื่อตัวโน้ตเดียวกับที่เมื่อกี้อ่านอักษรไทยซอนฟา นะครับแต่กรณีนี้ผู้อ่านจะต้องรู้เองไงว่าเป็นตัวอะไรนะครับก็ถ้ารู้จริงก็จะอ่านออกได้ว่าฟาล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 ามีฟา ฟาลาลาลาเลโดที ซึ่งถ้าย้อนขึ้นไปดูอ่าตัวเดียวกันนะครับฟาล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 ามีฟาฟาลาลาลาเลโดทีตัวเดียวกัน อ่านะครับอันนี้ก็ เป็นภาพรวม อ่าเห็นทั้งโน้ตวรรณยุกต์อ่า แถววรรณยุกต์หรือแถวตัวตัวเลข อ่าแถวตัวอักษรไทยซอนฟาแล้วก็ตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้น นะครับก็อ่านตัวโน้ตดนตรีออกเสียงเป็นทำนองเพลงเนี่ย ก็อย่างที่เคยนำเสนอมาบ่อยๆก็ต้องย้ำบ่อยๆเพราะว่า บางท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็จะไม่ทราบนะครับงั้นท่านที่เคยรับชมมาแล้วก็ ก็จะได้รับเป็นข้อมูลว่า เคยเคยบอกกันมาแล้วว่าในการอ่านตัวโน้ตดนตรีทั้งสามรูปแบบนี้นะครับ อ่าแล้วว่าจะเป็นตัวโน้ตตัวเลขจะเป็นโน้ตอักษรไทยตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นเนี่ยอ่านออกเป็นทำนองเพลงเนี้ยนะไม่เคยมีใครนำเสนอมาก่อนเลยนะ ผมเองนี่เอ่ออายุ อายุ สิบหกกลับหลังหันมาหกปี ปีหน้าจะขึ้นอ่าเดือนหน้าก็จะขึ้นหกสิบเจ็ดละ นะครับตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่เคยพบว่ามีใครที่อ่าน อ่านตัวโน้ตทั้งสามรูปแบบนี้ให้เป็น เป็นทำนองเพลง นะฮะอ่านด้วยชื่อด้วยนะ อ่านด้วยชื่อของตัวโน้ตนะอ่านอ่านเป็นชื่อตัวเลขหรืออ่านเป็นชื่อของตัวโน้ตอักษรไทยหรือเป็นชื่อของตัวโน้ตบนบรรทัดเส้นแต่ไม่ใช่อ่านแค่ชื่อไงออกทั้งทำนองด้วย นะครับออกเป็นทำนองเลย นะครับไม่เคยมีใครนำเสนอมาผมผมเมื่อวานนี้ ในคลิปของ ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะเมื่อวานก็บอกไว้นะครับว่า เอ่ ไม่มีใครบอกให้เรารู้มาก่อนว่า ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ให้จับ มองทั้งหมดเลยเป็นลำดับที่ของเสียง เลขโน้ตตัวเลขนี้บอกชัดนะครับว่าเป็นลำดับที่ของเสียงสามห้าห้าแต่ว่าเห็นสามห้าแล้วก็ ต้องออกทำนองได้เลยนะว่าว่าสามห้าห้าห้าสองสาม สามห้าห้าแปดเจ็ดหกอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกต้องบอกเป็นเลขทำนองด้วยนะครับแต่นี้มองมองตัวอักษรทั้งทั้งโน้ตบรรทัดห้าเส้นทั้งโน้ต ตัวอักษรทั้งโน้ตตัวเลขเนี่ย อมองแล้วก็ เปล่งเสียงได้ถ้ารู้เรารู้ว่าลำดับที่ของเสียงคืออะไร นะครับดังนั้นการนำเสนอแบบนี้ยังไม่เคยมีใครนำเสนอมาก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนที่สี่ของกระบวนการเรียนรู้ภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาเสียงพูดหรือภาษาเสียงเพลง นะครับทั้งภาษาเสียงพูดและทั้งภาษาเสียงเพลงเนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจาก อวัยวะส่วนเดียวกันของมนุษย์ก็คือหลอดเสียง ใช้เปล่งเสียงถ้าเปล่งเสียงพูดก็เป็นภาษาเสียงพูดถ้าเปล่งถ้าเป็นเป็นเสียงเพลงก็เป็นภาษาเสียงเพลง นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอามาเขียนเป็นตัวอักษรแล้วก็อ่านกลับเพราะฉะนั้นในขณะนี้ที่ ซีรีส์ชุดนี้ที่ การอ่านตัวโน้ตดนตรีออกเป็นเสียงทำนองเพลงนี่นะครับก็คืออยู่ในขั้นตอนที่สี่แล้วนะ ขั้นตอนแรกคือฟังเสียงให้ฟังเสียงแล้วรู้อ่าแล้วก็มาบอกได้ขั้นตอนที่สองมาบอกได้ว่าจะเป็นตัวอักษร อ่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่เป็นตัวอักษรไทยได้โน้ตตัวใดบ้างเป็นอักษรอังกฤษอ่าเป็นเป็นตัวโน้ตบนห้าห้าเส้นได้ยังไงบ้างนะครับเอาไปเขียนได้ นะครับขั้นตอนที่สามเอาไปเขียนได้ แต่เราเนี่ยในซีรีส์นี้ อ่านตัวโน้ตให้เป็นเสียงเพลงเนี่ยคือเราอยู่ในขั้นตอนที่สี่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ไม่เคยมาจากขั้นตอนที่หนึ่งขั้นสองสามมาเลยเนี่ยก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้า กรอเทปดูแล้วก็ย้อนไปดูทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับก็จะน่าจะจับประเด็นได้ว่า เป็นการมองมองเห็น เห็นตัวเลขแล้วก็มองเห็นลำดับที่ของเสียง ถ้าเปรียบเทียบกับวรรณยุกต์ภาษาไทยก็คือกอากาใช่ไหมถ้ากออากามีไม้เอกก็แปลเสียงเป็นกาแล้ว ถ้าเปลี่ยนเป็นไม้โทก็เป็นเสียงเป็นก้าแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นไม้ตีก็กาเปลี่ยนเป็นไม้แตวาก็กาเพราะฉะนั้นมองเห็นมองเห็นเสียงเลยไงแต่กรณีนี้มองเห็นเป็นเสียงเป็น ทำนองเพลงวรรณยุกต์ทำนองเพลงอยู่ในขั้นตอนที่สี่นะครับอ่าซึ่งก็เป็นหลักการที่ง่ายๆมากอ่าเพียงแต่ว่ามันเป็นเส้นผมบางภูเขาคือไม่เคยมีใครบอกมาก่อนไงนะครับก็มีผมละที่มามานำเสนอสู่ท่านผู้มีเกียรติสู่สังคมนะ ว่าวิธีมองมันมองอย่างนี้ครับ นะก็ฝากช่วยกันบอกต่อให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับแชร์แชร์แชร์กันต่อๆไป นะครับแล้วก็กดติดตามไว้เวลาผมมี ไลฟ์สดมีคลิปใหม่ๆมาวางท่านก็จะได้ทราบว่ามีนะแต่แต่ลักษณะนี้ก็คือติดตามคลิปทีละคลิปเนี่ยท่านต้องใช้ความสามารถในการเรียนรู้ก็คือจับประเด็นเอาเองนะครับว่าว่าผมพูดอะไร ย้อนดูเทปแล้วก็จับเนื้อหาเอานะครับว่ามีอะไรบ้างมานะครับแต่ถ้าไม่ให้ลำบากนะก็ คอร์สคอร์สอ่านออกเสียงตัวโน้ตอ่านตัวโน้ตออกเสียงเป็นทำนองเพลงเนี่ยมีคอร์สรองอยู่แล้วนะอยู่ในเพจจินตคีตานะครับผมก็แชร์ไปหลายที่แล้วเหมือนกันนะครับคอร์สนี่หกร้อยบาทเองนะครับ ขั้นตอนที่สี่นี่นะคือเห็นตัวโน้ตแล้วอ่านออกเสียง นะครับหกร้อยบาทนี่ พบกันประมาณสิบครั้งในในคอร์สนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ ตั้งใจว่าจะพบจริงๆนะครับไม่ใช่เอาคลิปเฉยๆนะ พบกันจริงๆนะผ่านโปรแกรม Zoom เนี่ยสักสิบครั้ง สิบครั้งเนี่ยหกร้อยบาท ช่วงแรกๆเนี่ยหกร้อยบาทนะครับคนเดียวก็สอนสอนเป็นกลุ่มก็สอน นะครับแต่ต่อไปถ้า เขาเรียกว่าพ้นช่วงโปรโมชั่นแล้วก็อาจจะขยับขยายขึ้นไปเป็นพันสองพันแปดสามพันกว่าก็ว่าไปแต่ยังไงก็ไม่หนีไม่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 หนีตรงนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามองดูคอร์สหลักของภาษาเสียงเพลงเนี่ยมันอยู่ที่แปดร้อยบาทเองนะผมก็ไม่ไม่ทราบว่าจะคิดมากไปกว่านั้นทำไม คิดถึงกระบวนการอ่านออกอ่านตัวโน้ตแล้วออกเสียงเป็นทำนองเพลงเนี่ยเอาแค่หกร้อยบาทแล้วก็ ไม่น่าจะขยับเกินกว่าแปดร้อยบาทหรอกเพราะถ้าถึงระดับแปดร้อยบาทก็คือเรียนตั้งแต่โบกี้หนึ่งเลยไงเรียนฟังเสียงฟังเสียงแล้วก็ฟังรู้พูดได้เขียนได้อ่านออกอ่าอย่างเงี้ยนะครับอ่าเพราะงั้นทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ อยู่ประมาณนี้ท่านสามารถที่จะ เข้าถึงเนื้อหาความรู้นี้ได้แต่ไม่ต้องเสียตังค์เลยก็ก็ฟังติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็บอกต่อกันไปนะครับเพื่อเพื่อทำไงให้ให้คนทั้งประเทศไทยเราเด็กทั้งประเทศไทยเราทุกคนเนี่ยจะได้รู้ได้เข้าใจ ไอ ขั้นตอนง่ายๆอันนี้นะครับเห็นไหมหลักการที่ง่ายๆมากเลย เมื่อก่อนเรามองดอรมฟ นะฮะแล้วก็มองเป็นโดเรมีฟาเฉยๆนะครับมองหนึ่งเลขเลขหนึ่งสองสามแล้วก็มองเป็นเลขหนึ่งสองสามแต่เราไม่เคยมองไงว่าอ๋อเสียงลำดับที่หนึ่งสองสามแฮะในดอรมฟนี่แปลถ้าอยู่ในแถวโดก็โดเรมีฟาเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็โน้ตบนบรรทัดห้าเส้นก็อยู่ในหลักการเดียวกันใกล้ๆกัน ก็เอาละครับขณะนี้ขึ้นพ้นสิบสองนาทีมาแล้วนะครับก็เป็น นาทีที่สิบสาม นะครับเข้าสู่นาทีที่สิบสามต้นๆแล้ว นะคลิปในวันนี้ อ่าน ตัวโน้ตดนตรีออกเสียงเป็นทำนองเพลงของวันนี้นะครับ ของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด อ่าก็ ขออนุญาตบายบายลาท่านผู้เกียรติลงเรียงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ